สวัสดีครับ วันนี้พ่อเต้จะพามาดูต้นมะม่วงที่พ่อเต้เสียบยอดไว้นะครับ เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งในการเสียบมะม่วงนะครับ คือเราตัดต้นตอทิ้งเลยนะครับ นี่คือต้นมะม่วงที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ กว่าจะออกลูกก็ห้าหกปีนะครับ พ่อเต้ก็เลยตัด ตัดทิ้งเลยนะครับ แล้วก็รอให้เขาแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาตามต้นแบบนี้นะครับ กิ่งเขียวๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เป็นแท่งๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย พอเขาแตกขึ้นมาใหม่ปุ๊บ เห็นเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ จะเสียบติดง่าย แล้วเราก็ตัด ตัดแล้วก็เสียบแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็เสียบไปเลย เราจะเอากิ่งไหนบ้างเราก็เสียบไปเลยนะครับ นี่ที่พ่อเต้เสียบไว้เมื่ออาทิตย์ก่อน เริ่มแตกแล้วครับ นี่ สวยครับ แตกสวยมาก อันนี้กิ่งเดียวผมใส่สองยอดเลยนะ แตกแล้วหนึ่งยอด อันนี้ใส่ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่ง เห็นสีดำๆนี้ไม่ใช่ว่าเขาตายนะครับ เขายังไม่ตาย ต้นที่ติดก็ดำเหมือนกันนะครับ แต่เขาจะมีเขียวๆ เดี๋ยวเขาก็แตกครับ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ต่อไปนะครับ ตอนเขาแตกอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับที่ติดตาม